สวัสดีครับผมโฟกัส พีระวิชญ์นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวบ้านหรือว่าทั่วๆรอบๆนะครับรอบๆใกล้ๆใกล้ๆบ้านผมเนี่ยแหละครับผม เราจะไปดูกันว่าบ้านผมมีอะไรที่ อยู่ใกล้ๆหรือว่าอยู่ในบ้านบ้างนะครับก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วฝากกด subscribe แล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วเราจะไปชมคลิปกันเลย ครับเราก็มา เจอกันอีกแล้วนะครับหลังจากเมื่อกี้เราวาร์ปมานะครับ เราจะมาทัวร์กันนะครับว่ามีว่ารอบๆบ้านผมเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมนี่นะครับข้างๆบ้านผมก็จะมี ดอกไม้ ดอกไม้ครับดอกไม้อยู่หน้าบ้าน นี่ครับ แล้วก็มีโรงจอดรถครับ โรงจอดรถครับ นี่นะครับ คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าบ้านผมอยู่ตรงไหนนะครับ คือบ้านผมอยู่ตรงชลบุรีนะครับหรือว่าอยู่ใน พูดง่ายๆคือหน่วยสืบสวนนะครับเพราะว่าพ่อผมเป็นตำรวจอะครับหนึ่งเก้าหนึ่งครับรู้จักไหมครับหนึ่งเก้าหนึ่ง เดี๋ยวจะพาทัวร์นะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่ใน หน่วยสืบสวน คือเป็น บ้านสำหรับตำรวจนะครับเนี่ยครับห้องเป็นแบบนี้ นี่คือห้องผม ห้องผมนะครับเป็นแบบนี้ครับ นี่ ครับบ้านผม แต่อีกไม่นานนะครับผมก็จะไล่ออกไปข้างนอกแล้วครับ พ่อผมจะเกษียณนะครับในอีกหกปีนะครับ แล้วเราก็จะมารีวิวนะครับ นี่ครับคือ โซน นั่งรับประทานอาหารข้างนอกบ้านนะครับ นี่นะครับ จะมีโต๊ะนะครับ มีโต๊ะ แล้วก็จะ มี ทิว ทีวีนะครับ คือ บ้านผม ก็ไม่ได้มีอะไรหรูๆขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ในอนาคตผมอาจจะมีบ้านหลังใหญ่ๆหรือว่าอะไรที่แบบดีๆก็ได้นะครับถ้าคุณอาจจะไม่เชื่อ ตอนนี้ก็ผมก็ ออกมาเดินเล่นให้ทุกคนมาชมนะครับว่า รอบๆบ้านผมมีอะไรกันบ้าง ก็นี่นะครับลงไร่ลงนาปลูกเพาะของผมนะครับ นี่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนบ้านของทุกคนมี มี ที่แปลงปลูกไหมครับ เราก็จะ มาเดินชมกันเลย นี่ แล้วเราก็จะ ให้ดู โรงอาหารของที่นี่นะครับว่าเป็นไงกันบ้าง นี่ครับโรงอาหาร เป็นแบบนี้ครับ เราก็จะมารีวิวในอีกหลายๆอย่าง ที่ทุกคนไม่รู้กันนะครับ แต่ บ้านบ้านผม หรือรอบๆบ้านผมที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ มีอีก เหลือตรงนู้นครับเห็นไหมครับทุกคนตรงนู้นนี่ไก่ นั้น อันเหลือจะมี อี พี สองมาให้นะครับ เดี๋ยวคลิปนั้นเดี๋ยวจากคลิปนี้ไปเดี๋ยวจะลง อี พี สองนะครับ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมล่ะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้างั้นไปแล้ว บ๊ายบาย